สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ ในขณะนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเบิงภาพนำโชคลาภ นะครับ2 พฤษภาคม 68 หลายสำนักหลายอาจารย์เด้อ สำนักนี้นะครับงวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นแตก3ตัวตรงๆพี่น้องครับ227เนี่ยนะครับ2ตัวเพิ่นนี่ก็27หลายสำนักหลายอาจารย์อยู่นะครับพี่น้องบุคคลสิพลาดโดยเหตุผลประการทั้งปวง เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทิดแดงพาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์แอดปาชาให้พี่น้องเบิ้งละละทีนึงนะครับย่านพี่น้องลืมเสดงวดที่ผ่านมา16 เมษายน85กับ86เพิ่น85ได้มาตรงๆพี่น้องครับ วันนี้เพิ่นว่าจังสี่เด้อนะครับ2 พฤษภาคม68ตัวเดียวนี่7เด้อพี่น้องเด้อตัวเดียวนี่7พี่น้องผม นะครับ นี่78กับ79เด้อพี่น้อง78กับ79นะครับคันพี่น้องคิดมักน้ำเพิ่นกันเด้อนะครับที่แดงยันพี่น้องบ่กันซะเด้ กัน73น้ำเนี่ยนะครับนี่ แล้วก็กัน79น้ำพร้อมนี่ก็ได้เด้ นะครับ กัน7เป็น1กัน8เป็น3กัน9เป็น6จังซี่แหมนะครับพี่น้องครับอาจารย์แอดประชาก็เลยนี่นะคลิปนี้ก็เลยเอามาสู่เบิงนะครับเบิดทุกข้อมูลเพิ่นเด้ นะครับเนี่ย78 79นะครับ2 พฤษภาคม และก็เนี่ยนะครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดประชาคำว่าหักมันเฮียทิ่มใส ตามมาด้วยของอาจารย์หนาวนำข้างข้างบนเพิ่นนะครับ578 557 5758 78และ71นะครับแล้วก็อันนี้ข้างล่างเพิ่นนะครับงวดหน้ายังมีเสมอเพิ่นว่า71 75กับ78เด้อ นะครับข้อมูลแนวทางของ อาจารย์หนาวน้ำค้าง แนวทางของอาจารย์แอดชวลิตนะครับพี่น้องครับเด่น6กับ2นี่ก็ได้เนาะพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์ชวลิต แคปไวเดอร์นะครับ ข้อมูลหลายเติบอยู่ที่แดงกสิขออนุญาตไปไว้จักหน่อยนะครับ แนวทางของพญวิทย์628นะครับชุดปลดหนี้เพิ่น และก็2ตัวเพิ่นนี่ก็2882นะครับพ่อใหญ่วิทย์ ตามมาโดยข้อมูลแนวทางของคนป.4 พี่น้องผมใบนี้ก็ได้นะครับ ใบนี้ของแอดนุ่มเด่น3พี่น้อง36 37 67 3ตัวนี้637พี่น้องผมนะครับแอดหนุ่ม แนวทางของอาจารย์แอดปีชาพี่น้องผมงวดที่ผ่านมา8หาตรงๆเด้อ งวดนี้วิ่งรูด9เพิ่นว่า3ตัว652 098 583 095 542 956นะครับแล้วก็2ตัว05 98 95 62 52 56 83 42กับ45นะครับอาจารย์แอดปรีชา ใบนี้คันจำบ่ผิดนี่เป็นของอาจารย์ซันเดย์เนาะนะครับคันเป็นจำผิดจังใดก็ต้องกราบประทานอภัยหลายๆเด้ออาจารย์ครับ ตัวเดียวนี่7พี่น้องผมนะครับ72 71 74 471และ274นะครับ มาแรงอยู่ได้พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของอาจารย์สุกลีโสไทยสงฆ์นะครับงวดนี้นี่เด้อนะครับงวดนี้ เอาขยายให้พี่น้องเห็นชัดๆเบิ่งกันนะ86 81 61 63กับ65พี่น้องผมเพิ่นเน้น86 81กับ61นะครับนี่ของอาจารย์สุกีใบนี้นะครับ แล้วก็ใบนี้ก็ เลขเดียวกันนะครับเพิ่มขึ้นมากก็คือนี่แหละนะครับ18กับ88เนาะ ครับของอาจารย์สุกรีโสไทยสงฆ์พี่น้องผม แนวทางของอาจารย์แอดสินโคราชนะครับ902 0209และ29อาจารย์สินโคราช แนวทางนกน้ำโชคพี่น้องครับ5059 90 950นะครับนกนำโชค ใบนี้อาจารย์ยืน3ตัวบนนะครับ257 357 258และ358แล้วก็2ตัวเพิ่นก็57กับ58นี่แหละนะครับอาจารย์ยืน แนวทางของแอดมินอุพี่น้องนะครับแนวทางข้างบนเพิ่นเด้อ ทั้ง2ตัวทั้ง3ตัว2ตัวเพิ่นนี่51 55 56 57 59นะครับแล้วก็นี่เป็น3ตัวเพิ่นนะครับพี่น้องครับพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของแอดมินอุแคปไว้เด้อนะครับ แนวทางของแอดต้นหวายพี่น้องผมนะครับ30 47 71 91 63 69 87และก็98นะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็นใบนี้นะครับงวดที่ผ่านมานี่มี7227อยู่ นี่นะครับงวดนี้01 12 61 62 67 70กับ77นะครับข้อมูลแนวทางของแอดต้นหวาย แนวทางของแอดเศรษฐานะครับ 95 92 91 12 15 25 3 ตัว 192 นะครับแอดเศรษฐา แนวทางของอาจารย์เต๋าเหล็กลางเพิ่นพี่น้องครับเด่น3เด้อ32 34 35กันล็อก24พี่น้องครับอาจารย์เต๋าข้างล่าง แนวทางของอาจารย์คมนะครับอันนี้เป็นล่างชุดตัดเน้นๆนะครับเพิ่นตัดละมาให้เหลืออยู่5หางนี่แหละ82 83 98 92กับ93พี่น้องผมนะครับ2พฤษภาคม68แนวทางของ ฟินิกนะครับพี่น้องครับสายใน เด่น1 12 16กับ17นะครับ แนวทางของยายแล่นะครับพี่น้องครับ814 417 549 647 754 257 358และ187แล้วก็ถัดมานี่2ตัวนะครับ14 17 49 47 18 54 57 58 78 9 64นะครับยายแล ยายแลนี่เพิ่นก็มีหลายสูตรพี่น้องนะครับข้อมูลแนวทางเพิ่นก็เลยมีออกมาหลายใบคือว่านั่นล่ะนะครับ พี่น้องก็เลือกเบิ่งตัวใดสิตรงกับเลขเจ้าของมักเนาะ แอดใต้ฟ้านะครับพี่น้องครับ82 83 84 86 89เด่น8นะครับพี่น้อง88นำนะครับนี่แอดใต้ฟ้า แนวทางของอาจารย์เฮงอีสานคนกาฬสินธุ์พี่น้องผม นะครับเด่นบน025นะครับ530 535 505โอ้นะครับหามนำคันเป็นบนนี่500เพิ่นว่านะครับ500กับ200เนาะเบิ่น230 235 205เลขฟัน605เลขล่างเด่น9กับ2นะครับ2425 93และ95เฮงอีสานคนกาฬสินธุ์ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ติ๊กผ้ารวยนะครับพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์ติ๊กก็แคปไว้เด้อนะครับ พี่น้องครับอันนี้เป็นชุดเน้นของเอ้ยหลานะครับงวดที่ผ่านมาเอ้ยหลาเพิ่นเน้นให้เลย85เด้นะครับนี่ ข้างล่างเพิ่นว่างวดนี้ข้างบน8 3 7กับ37ข้างล่างนี่71พี่น้อง นะครับโอ้ที่แดงขึ้นมักอยู่ได้3773นี่ก็ได้เนาะ37เนี่ย เป็นจำนวนต้นดอกเงินทั้งเบิด37ต้นนะครับวันที่20ที่ผ่านมานั่นเป็นแห่ต้นดอกเงินอยู่วัดหลวงปู่ผลนะครับบ้านหนองบัวน้อยย่างศรีสุราษฎร์ นะครับ ยอด ยอดต้นดอกเงินนั่นเท่าไหร่เนาะ 287,904 บาทพี่น้องครับ 287904 เด้อ คนอยากส่งข่าวบ่เถอะว่าพี่น้องผู้เพิ่นบ่ท่านได้ยินข่าวนี้ซั่นเด้นะครับทะเบียนรถแห่หลวงปู่นั่นก็โอ้ย85เต็มๆแล้วเนาะนะครับ เขาเจ้าฟ้อนกันเบิดอำเภอเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์มังกรเมรัยนะครับ3ตัวเพิ่น261 264 267 61 64 67พี่น้องผมนะครับอันนี้เป็น ข้างบนเนาะสุขสันต์วันแรงงานเพิ่นว่านะครับ ส่วนอันนี้เป็นข้างล่างพี่น้องครับ34 37 54กับ57เด้อนะครับอาจารย์มังกรเมรัย ข้างล่างของอาจารย์สุมาอีเด่น2รอง1นะครับ21 27 29อันนี้เด่นกมู นะครับ31 37 39 01 07และ09เนี่ยเป็นจุดรองลงมานะครับอาจารย์สุมาอี พี่น้องผมขอมูลแนวทางโดยอาจารย์รุ่งธรรมนะครับ วันนี้57 58 67กับ68นี่แหละพี่น้องนะครับ กราบขอบพระคุณหลายเด้ออาจารย์ครับ แนวทางของมรกตนะครับ076 176 76และ86พี่น้องผม มาที่แนวทางของพี่ควายคนโก้ นะครับพี่น้องครับ41นะครับเม็ดเดี่ยวเนาะวิ่งรูด4 40 46และ47นะครับ โอ้นะครับจักสิมัน41หรือจักสิมัน47ละเด้อมานะครับ เลขดังแห้งพี่น้องผม แนวทางของอาจารย์ตุงวดที่ผ่านมาใน27มาตรงๆเด้อใบนี้ งวดนี้ก็นี่ละนะครับ09 18 38 89 39 29 68 78 69กับ79นะครับ ตำแหน่งโชคลาภงวดที่ผ่านมาอยู่หม่องนี้นะครับอยู่หม่อง78นี่เด้ถ้าเบิ่งว่างวดนี้สิเป็นจังไดสิอยู่ตำแหน่งนี้บ่นะครับ และกระทัดมานี่เป็น3ตัวของเพิ่นนะครับพี่น้องครับ809 829 638 869 738 639 879 629และ739นะครับอาจารย์ตุ อันนี้เป็นชุดเน้นของอาจารย์แอดประกอบนะครับเพิ่นเน้นให้697 9697และ67พี่น้องผมนะครับอาจารย์แอดประกอบ ใบนี้เพิ่นว่าไม่ลองไม่รู้ว่าสั่นพี่น้อง34 384กับ74นี่ก็ได้เนาะนะครับเลขดังซั่นได้74นี่นะครับ ถัดมานี่เป็นของอาจารย์อุดมธัญญาหารพี่น้องครับเพิ่นว่า เด่นล่าง3ปัก หลัก10แม่นแม่นพี่น้องผมนะครับเอาหยังใส่ดีเพิ่นว่าจังซี่เด้ หวยว่าพื้นที่แดงนี่ก็เอา7นี่แล้วใส่เนาะ3773นี่เป็นจังไดอาจารย์นะครับ กันเพิ่นว่าปักหลัก10แม่นๆนี่ก็37ทนแล้วเนาะนะครับที่แดงคิดว่าเด้ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นกระรูดนั่นแหละนี่นะครับ เอาข้อมูลแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารเด้อพี่น้องเด้อ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอด ไพร่แก้วผ้ารวยนะครับพี่น้องครับนี่แหละนะครับ เอา แล้วก็ใบนี้904 09กับ73นะครับ904นี่พอดีไปตรงกับ ยอดต้นดอกเงิน นะครับอยู่ที่ บ้านหนองบัวหน่อยนะครับย่างศรีสุราษฎร์พี่น้อง904นี่แหละ อุ้ย ตรงกันทั้งยอดต้นดอกเงินทั้งอัน73ตัวนี้เนาะ37นี่เป็นจำนวน ต้นดอกเงินนะครับโอ้เอาบ่มันสิคืออยู่ติจังเสีย แนวทางของอาจารย์พิชัยพี่น้องผมนะครับ257 2557และ93นะครับอาจารย์พิชัย อันนี้ของอาจารย์แอดเบสผ้ารวยนะครับ57 59กับ79เด้อนะครับ79นี่เน้นกว่าหมู่นะครับ57นี่ก็หนักๆนะครับ อันนี้ก็หนักคือกันนะครับ59นี่ก็จะนะครับอาจารย์แอดเบสผ้ารวยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยของอาจารย์แอดโตนะครับงวดที่ผ่านมา72มาเด้อนี่นะครับ งวดนี้19 41 49 65 71 81 3ตัว419 441และ649นะครับข้อมูลแนวทางของแอดโต และก็ตามมาด้วยอาจารย์ถมเมืองสิงห์พี่น้องพบชุดสัญจรนะครับ952 352 152และ652นะครับ2ตัวคือซีเมน5225นี่ล่ะ อาจารย์ถมเมืองสิงห์ แอดนำผู้พี่น้องครับ72เด้อนะครับ72ตัวเดียวแค้นแข็ง แนวทางของแอด นิพิษพรนะครับพี่น้องครับ349กับ34นะครับเพิ่นให้มาจังสี่นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งใบนี่เพิ่นว่าเลขลอกจากวงใน2พฤษภาคม68พี่น้องครับ2ตัวล่างนี่97เพิ่นว่าเด้ นะครับ3ตัวบนนี่615เด้อพี่น้องเด้อโชคดีวันแรงงานนะครับเพิ่นว่าจังสี่เฮาก็จังถามมาเบิ่งว่า มันสิแม่นความเพิ่นว่าบ่ว่าซั่นเถาะนะครับ อันนี้เป็นแนวทางของป้าปุ้มพี่น้องผมนะครับป้าปุ้มเด้อ บัดที่นี้ทิดแดงสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางที่เพิ่นแตก3ตัว2ตัวงวดที่ผ่านมา อาจารย์มิตรภานุพงศ์นะครับพี่น้องครับ227ตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมานี่ เอางวดนี้2ตัวสักก่อนพี่น้องครับ2ตัวเพิ่นนี่งวดที่ผ่านมาก็27ตรงๆเด้อ งวดก่อนพุ่นก็78นะครับงวดนี้ก็นี่ละนะครับ14 15 16 17 24 25 26 27 64 65 6 6 7 74 75 76 77 84 8 5 8 6 8 7นะครับเป็น2ตัวบนชุดเต็มเพิ่นนะครับเนี่ย อาจารย์มิตรนะครับ แล้วก็3ตัวเด้อบาดที่นี่นะครับพี่น้องครับ874 894 877 885 549 589 585 577 524 825 824 525 684 687และ224พี่น้องครับอันนี้คือข้อมูลแนวทาง ของอาจารย์มิตรภานุพงศ์พี่น้องผมนะครับ เอาทุกสำนักทุกอาจารย์ทุกรูปภาพที่ทิดแดงเอามาสู่พี่น้องเบิ่งนี่ก็เป็นแนวทางเด้อ นะครับ มักน้ำเพิ่นจังจวดจัดน้ำเพิ่นเด้อบ่มักก็ขออนุญาตแนะนำว่าให้ผ่านเนาะ เพราะว่าเป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆนะครับเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันในคลิปนี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อนะครับ ขอบพระคุณที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ